ควันกระจาย ควันหลั่งไหล นั่งเล่นได้สบายฉ่ำๆเลยนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องสหายสายแคมป์ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่กางเต็นท์ของเราในค่ำคืนนี้แล้วนะครับเราอยู่กันที่อำเภอทองผาภูมินะลานกางเต็นท์ใหม่นะครับชื่อ Bamboo Creek นะฮะก็เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพบรรยากาศในลานกางเต็นท์ของเรานะครับพี่น้องเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเดินไปตรงนู้นนะฮะ ความเห็นความอลังการของน้ำตกนะฮะแล้วก็เป็นแบบ คาเฟ่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ทำเป็นคาเฟ่หรอกเขากำลังปรับปรุงเป็นคาเฟ่อยู่สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับเรานอนฟังเสียงน้ำตกอาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะครับแต่ได้บรรยากาศดีมากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ น้ำตกนะครับหลั่งไหลกันลงมาเป็นชั้นๆเลยนะฮะพี่น้องสายแคมป์ท่านใดนะครับที่ชอบบรรยากาศลานกางเต็นท์แบบติดน้ำตกแบบนี้นะฮะใครที่ไม่รำคาญเรื่องของน้ำก็สามารถที่จะเลือกแบบป่าๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ ส่วนตัวนะฮะเป็นเจ้าของที่เจ้าของไร่เจ้าของ คาเฟ่นะครับก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ โอเคครับเราก็เลือกตรงนี้แล้วกันฮะเพราะว่าเราไม่อยากจะเข้าไปแบบว่าลึกๆนะครับข้างในนะครับเพราะว่า ฝนมันตกแล้วก็มันก็แฉะด้วยนะฮะน้ำก็ซึมมาตลอดเวลานะครับแต่บรรยากาศตรงนี้นะฮะวิวตรงนี้นะครับลองดูนะครับตรงนี้ นะครับเป็นแบบ หญ้านะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเดี๋ยวเราเลือกตรงนี้เลยละกันเพราะ กว่าที่เราจะกางเต็นท์เนี่ยก็ใช้เวลาตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวจัดการกางเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โคตรสวยครับโคตรสวยเลย โคตรสวยเลยน้ำตกน้ำตกน้ำตกเลยนะ แต่ถ้าจะว่า มีหวัดคนข้างอะไรเงี้ยครับ ใช่พ่อพาไปเที่ยว
พ่อพาไปเที่ยว
ก็ทำไว้ให้ลูกดูครับพี่
มันอยู่ตลอดเนาะ
ผมว่า ผมทำมาปีนึงอ่ะแล้วก็ย้อนกลับไปดูเก่าๆอ่ะ เออลูกโตขึ้นจริงๆอ่ะพี่แล้วเราก็เปลี่ยนไปจริงๆเราก็แก่ขึ้นอะไรเงี้ย
นะเพราะมันเที่ยวหลายปีแล้ว
อะไรนะ
เที่ยวหลายปีแล้ว
เรากางเต็นท์ได้2 ปี
2 ปี
มากางจริงจังนะคะ คือกางตอนที่ยังไม่มีเขาอ่ะกางอยู่ แต่นะมันไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรขนาดนี้
กี่ขวบเนี่ย
8 9 ขวบ8 ขวบแล้วค่ะ
อ๋อ 9 ขวบป.3 แล้ว
ใช่ครับพี่
มสามค่ะใช่
เดี๋ยวพอม.1 ก็ไปเที่ยวกับเราแล้วนะ
โหตอนนี้ก็ไม่อยากไปแล้วพี่
จริงๆจริงๆหนูมีสองคนโตไปหมดแล้วคนโตหนูปีสามผู้ชายแล้วคนที่สองอะกำลังเข้ามหาลัยปีนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่มา
ลูกอยู่บ้านอย่างเดียว
อยู่บ้านอย่างเดียวค่ะจะไปไหนให้แม่พาไป
ไม่ไม่
แต่ไม่ชวนมาก็ไม่มาแล้วไม่อยาก
ไม่มาใช่แต่ว่าเขามาเฝ้าร้านให้นะไอ้ผู้หญิงเขามาเฝ้าร้านให้อะไรอย่างเงี้ยให้อยู่กับน้องส่วนผู้ชายเขาก็ยังเรียนคัตเตอร์อยู่ก็รอเข้ามหาลัย
แต่ผู้ชายก็จบทำงานแล้ว
อ๋อ
อยู่เดลต้า
อ๋อค่ะบริษัทใหญ่อยู่นะ
สบาย วิศวะ
อ่า
วิศวะมอเกษตรสบายแล้ว
ดีแล้วค่ะ
ได้ถึงฝั่งแล้ว
ฝากครับพี่สบายแล้ว
พร้อมไหมคะ
พ่อพาไปเที่ยว
อันนี้อินดี้แคมป์
เมื่อกี้แฟนก็หาอยู่นะแต่ว่ามันเยอะมันหลายเพจอ่ะ
ดูยัง
พ่อพาเที่ยวอะไรอะไรเงี้ย
ต้อง พิมพ์ให้ครบอ่ะ
พ่อพาไปเที่ยว
พอค่ะ
YouTube แต่ถ้าเพจนี้ก็ทำเล่นๆทำเพจไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ YouTube จริงๆก็ไม่ค่อยจริงจังอ่ะพี่ก็ทำเล่นๆทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ยากเนาะ
ครับ เราทำเก็บภาพความทรงจำดีกว่า
แล้วลง TikTok ครับ
TikTok ก็มีครับพี่นิดหน่อย TikTok ก็มี
แต่ TikTok ไม่ได้ไปอะไรกับมันเลย
พ่อพาไปเที่ยวเหมือนกัน TikTok
เราก็มีไอเดียแต่เราแบบไม่เก่งโซเชียลไง
อ๋อ
เรามันเลยแป๊ก
ผมก็ทำมั่วๆไปพี่ เราก็ไม่เป็นเหมือนกัน
นี่ก็เริ่มจากถ่ายรูปมันไม่เป็นสักอย่าง
ใช่ใช่ผมก็ทำ
พอเปิดมาเจอเลย พ่อไปทางแม่ไปทางไม่ได้แต่
พ่อพา
อันนี้ยูทูบป่ะพี่
ครับ
พ่อพาไปเที่ยวไม่เจอหรอ
ยังไม่มีครับ แต่ว่า
พัดลมเป่าหน่อยไหม เป่าให้มันมีควันไง ขึ้นแจ่วขึ้นแจ่วขึ้นแจ่วมาได้ เดี๋ยวพี่น้องครับโอ้โห สามชั้นก็แซ่บอ่ะ หวานหวาน ค่ำคืนนี้นะครับเราก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับพี่น้องครับก็มาฝากท้องกันที่ลานกางเต็นท์ของเรานะก็วันนี้ เป็นมื้อ หนักพอสมควรนะครับสำหรับมื้อหมูกระทะนะครับก็มาฝากท้องที่นี่เลยเราตั้งใจที่จะไม่นำอาหารมาทำกันนะ บรรยากาศก็เหมือนกับอยู่บ้านเราครับนั่งกินหมูกระทะนะครับแล้วก็ฟังเสียงน้ำตกนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบนะชอบเสียงแบบนี้ถ้าใครที่ไม่ชอบก็คงจะนอนหลับยากเพราะว่าเสียงก็ค่อนข้างที่จะดังเลยทีเดียวนะ แต่พ่อหนึ่งเองนะพ่อหนึ่งก็ ไม่ค่อยชอบนะเสียงอะไรนะ ชอบอะไรที่แบบมันเงียบๆแบบเงียบจริงเงียบสนิทเลยอะไรเงี้ย บางทีแบบว่าเสียงหมาเดินหมาคุ้ยขยะอะไรเงี้ยเรายังนอนไม่หลับเลยนะครับเสียงน้ำบรรยากาศแบบนี้ก็อาจจะทำให้หลับยากแต่ถ้าใช้เวลาใช้สมาธิสักนิดนึงก็น่าจะหลับสบายอยู่นะฮะ นะครับดูข้างหลังนะฮะบรรยากาศแบบนี้กับป่าน้ำตกแล้วก็กินหมูกระทะนะครับริมน้ำตก ที่ทองผาภูมิอากาศก็ พอกำลังพอดีนะไม่ร้อนไม่เย็นมากนะครับ ฝนก็ไม่มีโชคดีวันนี้เรามา เจอฝนแค่ช่วงที่เราขับรถมาเท่านั้นแต่เรามากางเต็นท์กันตรงบริเวณตรงนี้ก็ไม่มีฝนเลยแต่คืนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าได้หนาวสักนิดนึงนะโอ้โห หมูกระทะน่าจะอร่อยมากๆเลยนะฮะ
บอกกินให้ แม่ไปนั่งนะ
โอ้เดือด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  เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
ทำอะไรวะมันปิดง่ายนะ
กาแฟก็แบบง่ายๆเลย ซองแดง เราไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับไม่ต้องมา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยไม่ต้องทำเงี้ย นี่ดีกว่า ตัว กินแน่นอนอร่อยด้วย
โอ้โหกาแฟหอมกรุ่น
ร้อนเหรอวะ ฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะตายนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะพาเดินชม ตอนนี้ฝนมันตกนะครับปล่อยๆนะครับ ก็ตกทั้งวันละมั้งก็ดูมันครึ้มๆแดดยังไม่มีเลย เมื่อเช้าตื่นมาก็เจอฝนแบบฉ่ำๆเลยนะฮะตกผมก็เดินเล่นเดินตากแดดเดินสำรวจนะครับ ของเราอยู่ใกล้ๆกับตรง เป็นแบบคาเฟ่ วิวแบบ มองเห็นน้ำตกนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปด้านบน เดินขึ้นไปด้านบนนู้นนะฮะ ก็เดี๋ยวไปชมน้ำตกมันมีหลายชั้นมากๆเป็นน้ำตกลับถือว่าลับแหละเพราะว่าคนก็ยังรู้จักน้อยนะครับแล้วก็ช่วงที่น้ำแห้งน้ำไม่มีเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดนะครับไม่มีใครมาเล่นแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีน้ำแต่พอช่วงหน้าฝนเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยก็มีน้ำเยอะเลยนะครับช่วงนี้ ฝนมันตกน้ำก็ค่อนข้างที่จะขุ่นหน่อยถ้าจะให้ใสจะให้ดีเนี่ยสวยๆน้ำสีเขียวๆคล้ำๆฟ้าๆเนี่ยนะต้องมาช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวไปเดินสำรวจกันนะครับ เผื่อพี่น้องสหายสายแคมป์ท่านใดที่ชอบแบบเป็น feel แบบดิบๆป่าๆก็มาเลือกหาได้เลยนะครับหน้าฝนแบบชุ่มฉ่ำแบบนี้นะชื้นๆแบบนี้นะครับ น้ำเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันสำรวจกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูฮะสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับน้ำตก ดูแบบดิบๆธรรมชาติมากนะครับ เนี่ยครับ ลานกางเต็นท์ แบบดิบชื้นแบบนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการ เขาเรียกว่าอะไรครับ adventure หรือลุยๆจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สบายเลยนะมันเป็นพื้นที่ที่แบบฝนตกลงมาชื้นแฉะแล้วก็พวกมดแมลงอะไรก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับอย่างลานพวกนี้ก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้หมดเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะฮะ กางเต็นท์ก่อไฟแคมปิ้งแบบป่าๆหน่อยนะครับแต่ก็มีไฟฟ้ามีอะไรมีห้องน้ำให้ใช้นะครับตรงนี้เป็นส่วนพื้นที่อีกหนึ่งส่วนนะครับขึ้นมาข้างบนมีห้องน้ำตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นป่าแล้วก็เหมือนกับเป็นสวนส้มโอสวนผลไม้ด้วย นะครับ ด้านที่เราเห็นเนี่ย นะ จะมองเห็นแบบ feel น้ำตกแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะกางกับพื้นพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เห็นมุมมองแบบน้ำตกนะฮะ ดูสิครับเนี่ยฮะ คนรู้จักน้อยนะครับคนรู้จักน้อยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีชื่อนะครับว่าชื่อน้ำตกอะไรนะครับแต่ผมว่ามันสวยอ่ะสวยๆพอกับ น้ำตกหลายๆที่ในเมืองกาญเลยนะครับ เนี่ยครับมันก็ป่าๆนะฮะ เนี่ยเพราะหนึ่งพาเดินสำรวจแบบเข้ามาแบบลึกๆเลยขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆมันก็มีน้ำตกแบบเป็นชั้นๆเลยนะครับสวยสวยสวยมากๆเลยนะ พาเดินแบบนี้เลย นะครับ เสียงอ่ะถ้าหากว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดนะครับก็ขอโทษด้วยนะพอดีก็หนึ่งเอากล้อง action cam มาใช้เพราะฝนมันตกเราก็กลัวกล้องหลักของเราเนี่ยจะเปียกก็เลยใช้กล้อง action cam ถ่ายแล้วไม่ได้ใส่ไมค์นะครับถ้าเสียงไม่ดีเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะได้ยินเสียงน้ำตกไม่ได้ยินเสียงพูดบรรยายอะไรก็ไม่เป็นไรดูภาพบรรยากาศแล้วกันนะครับดูฮะ ความสดชื่นความสวยงามของธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับความสวยงามเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แพ้น้ำตกผาตาดเลย นะ น้ำตกผาตาดอ่ะเขามีชื่อเสียงใช่ไหม อันเนี้ยไม่มีชื่อนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าน้ำตกอะไรนะครับ เนี่ยจะพาเดิน นะครับพาเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็เหมือนกับพ่อหนึ่งเนี่ยได้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสายแคมป์เนี่ยได้มา สำรวจลานกางเต็นท์ นะครับสำหรับคนที่ชอบลุยสายลุยนะครับ ดูสิเนี่ยเห็นไหม ดูสิครับเนี่ยลึกเข้าไปข้างในอ่ะเป็นน้ำตกเป็นชั้นๆเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับสวยจริงๆนะฮะเนี่ย ที่เนี่ยสวยมากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ น้ำก็ไม่ได้ลึกนะครับเดี๋ยวลงไปก่อน โอ้ ไม่ลื่นด้วยนะพี่น้องนะ ดูสิครับ เป็นไง ไง เนี่ยครับน้ำไหลมาจากป่า หัวเป็นชั้นๆเป็นเวิ้งๆแบบนี้เป็นชั้นๆไหลลงมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดินลุยไปเลย น้ำก็เหมือนจะค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ แต่ ก้อนหินดีมากเลยครับไม่มีตะไคร่เลยครับมันไม่ลื่นเหมือนมีแร่ธาตุอะไรสักอย่างเนาะผมก็ไม่รู้หรอกนักธรณีวิทยาน่าจะรู้นะครับ เนี่ย มันแปลกแล้วมันไม่ลื่นเลยนะ มันอยู่รองเท้าเราดีมากเลยครับ ข้อหนึ่งมาแคมปิ้งทริปนี้นะครับก็ มาเดินสำรวจก่อนนะครับเผื่อใครที่สนใจนะฮะ เราไม่ได้มีเวลาในการกางเต็นท์มากเพราะว่าเราหมดเวลาในการเดินทางนะครับ ถ้าใครที่สามารถมาอยู่ได้หลายวันเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ ใครที่ชอบเล่นน้ำตกนะ เสียงน้ำดังมากเลยได้ยินเสียงเราหรือเปล่า ส่วนห้องน้ำที่ลานกางเต็นท์นะครับก็อยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงพัฒนานะเพราะว่า เรามาเนี่ยก็ต้นเดือนมิถุนาเลยเพิ่งเปิดเองได้ 2-3 วันประมาณนั้นนะครับห้องน้ำก็ยังอยู่ในการพัฒนาปรับปรุงกันอยู่นะครับใช้ได้ครับห้องน้ำมี เป็น รวมแหละฮะฝั่งแยกฝั่งก็จริงแต่ก็สามารถที่จะใช้รวมกันได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ2ห้องนะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำแบบชักโครกแล้วก็ห้องน้ำแบบนั่งยองๆด้วยนะครับก็ใช้ได้ครับอาบน้ำห้องน้ำสะอาดโอเคพอใช้ได้ เราพาลูกออกมาเที่ยวออกมาแคมปิ้งกันนะครับก็ติดริมธารแบบนี้น้ำตกแบบนี้พลาดไม่ได้ที่เราจะต้องออกไปเล่นน้ำกันนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาเล่นน้ำกันสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะฮะ ให้ลูกได้เล่นน้ำด้วยถึง จะมีฝนมีอะไรเงี้ยแล้วก็เด็กๆเนาะเด็กๆก็ชอบเล่นน้ำไปนี่ดิน้ำมันลึก เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน ตรงนู้นไปตรงนู้น ตรงนี้มันลึกตรงนี้มันลึกเหมือนจะลึกนะเขาบอกว่ามันลึก ลึกประมาณท่วมหัวพ่อ ตรงเนี้ยตรงแอ่งแล้วลึกท่วมหัวพ่อ ลองดูก่อนว่าลึกหรือเปล่า เดี๋ยวพ่อขอสำรวจก่อน โอ้ โอ้ โอ้ไม่ลึกเท่าไหร่ ได้ โอ้ไม่ลึกเท่าไหร่ ไม่ลึกเลยเนี่ยแค่เอวเอง ได้ มา หนาวอากาศเย็น โอ้โห ฉ่ำมากๆนะครับ ต่ำมากๆเลยนะครับพี่ น้ำสีอาจจะไม่ค่อยใสนะครับก็ยังขุ่นๆอยู่นะครับแต่ก็พอเล่นได้นะครับดูครับน้ำตกแบบเป็นชั้นๆแล้วก็น้ำไหลแรงมากๆสวยเป็นชั้นๆหลายชั้นเลยนะครับตรงเนี้ย ยังไม่มีชื่อน้ำตกนะครับแต่ผมว่าก็สวยกว่าหลายๆที่นะฮะ ไปอยู่ใต้นี้ดีกว่า โอ้น้ำแรงโอ้น้ำแรงน้ำแรงน้ำแรง น้ำแรง ได้อยู่ มันน้ำมันสะมันไหลลงมาใช่ไหมครับมันกระทบกับพื้นดินข้างล่างนะครับมันตรงที่น้ำมันไหลอ่ะก็เลยค่อนข้างที่จะลึกหน่อยนะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปสำรวจด้านบนเดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ไปไงอ่ะ
เนี่ยเดินตามขอนไม้ไงลูก ได้ไหม ได้ ตามไป
ไปทางไหนอ่ะ
อุ้ยตรงนี้นอนได้เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตกหลุมตกหลุม ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ลงสุด
ใช่ ไปตรงไหน
ไปเดินขึ้นไปต่อไปนู่นน่ะ
ทางไหนอ่ะ
ลุยขึ้นไปตามนู้นเลย ขึ้นหลังเลยขึ้นหลังเลยเดี๋ยวพาเดินผ่านไอ้ตรงนี้ให้ได้ก่อน โอ้ น้ำโคตรเชี่ยวเลยครับพี่น้อง น้ำโคตรเชี่ยวเลยน้ำแรงมากเลยนะครับโอ้ ได้ไหมลูก ได้ไหม
ไปไง
ได้
ไปยังไง
โอ้ยดูเห็ดดิ เห็ดอะไรอ่ะโคตรใหญ่เลย มาเดี๋ยวพ่ออุ้มก่อนนะ เออ เอาเยอะขอมาไว้ โอ้ตกหลุมตกหลุมตกหลุม ตกหลุมตกหลุม โอเค เดินต่อไป เดี๋ยวต่อไป ดูลูกชายน้องเปิ้มนะยังอยู่ในชุดนอนเลยครับแล้วก็รองเท้าก็เป็นรองเท้าแตะแบบนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับแต่เดินได้ดีมากเลยเพราะว่ามันไม่มีตะไคร่น้ำมันไม่ลื่นเลยนะครับ ลงตรงนี้ได้ไหมลูก ตรงนี้แหละ ค่อยๆหย่อนเท้าลงลึก ลึก โอเค ค่อยจับนะครับ โอเค รู้สึกว่าแม่จะตามแล้วแหละ เดินไปลงไปเลย ทำได้สบายอยู่แล้ว ค่อนข้างที่จะเดินง่ายอยู่ครับ น้ำก็แรงอยู่นะครับ นี่ไงเหยียบขอนไม้ไงลูก ดูดอกแม่เท้าก็โยโรแล้วเนี่ย ลุย เดินไปครับ แม่บอกว่ามามามา
แม่อยู่นู่น
ไปตรงนี้ไปลูก EP นี้นะครับทริปนี้เราก็พาลูกกับแม่หญิงเนี่ยออกมาแคมปิ้งสมใจอยากนะครับเราแคมปิ้งน้อยลงนะครับช่วงนี้ ก็เดือนหนึ่งก็ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นแต่เรามาแบบจุใจแบบฉ่ำๆเลยนะครับมาพบกับความลำบากพาลูกได้ออกมาผจญภัยเล็กๆนะฮะสำหรับเด็กนะครับการเรียนรู้นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับเขาก็จะฝึกทักษะในการช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยนะครับก็ใครที่ติดตามรับชมช่องพ่อหนึ่งพ่อพาไปเที่ยวนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะเราจะพาไปสถานที่แปลกๆใหม่ๆที่ไหนก็ติดตามพวกเราดูนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้ก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับ ที่นี่ชื่อ Bamboo Creek นะครับ หรือชื่อเดิมคือตั้งใจเฮาส์นะปักหมุดมาที่นี่ได้ มีน้ำตกลับๆนะครับ เงียบสงบน้ำเยอะๆเลยนะครับ ก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับ เราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศการเล่นน้ำตกของเราและลูกๆและลูกของเรานะครับ ดูครับภาพบรรยากาศนะครับความอุดม ชุ่มชื่นนะครับ โอ้โหนี่นะครับลูกก็นำไปแล้ว นะฮะโอเคไปบ๊ายบายครับ